สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ หว้าค่ะ ผลหว้าเมื่อสุกจะมีสีม่วงดำจนถึงดำ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน และมีรสฝาดเล็กน้อย คนไทยนิยมนำผลหว้ามารับประทานสด ซึ่งมีสรรพคุณมากมาย เช่น แก้บิด แก้ลิ้นเป็นฝ้าขาว ขับปัสสาวะ รักษาเบาหวาน ว่าจะมีสารสำคัญอะไรบ้างนั้น เราไปถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
ค่ะ หว้าจะเป็นพืชที่มีสรรพคุณเป็นยา พบว่าส่วนต่างๆของหว้านั้นจะมีสารสำคัญที่มีสรรพคุณมากมาย เช่น ใบหว้าจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ผลของหว้าจะมีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ เมล็ดหว้าจะมีสรรพคุณช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ เชื้อรา ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และรวมถึงช่วยลดการอักเสบ เชื่อกันว่าจะมีการนำเอาสารสกัดจากเมล็ดหว้ามาเตรียมให้อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยู่ในรูปของแคปซูล หรืออยู่ในรูปของยาน้ำเข้มข้น ใช้รับประทานที่จะช่วยบำรุงร่างกายด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ